บนเส้นทางชีวิตของแตงโมนะคะนับจากวันเกิดเหตุ 24 กุมภาพันธ์ค่ะตอนนี้ค่ะก็เหลือไว้เป็นเพียงความทรงจำเท่านั้นนะคะเรื่องราวชีวิตของเธอตลอด 37 ปีทั้งเรื่องส่วนตัวความรักและครอบครัวค่ะล้วนมีขวากหนามนะคะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะเราจึงจะพาไปย้อนดูเรื่องราวชีวิตของเธอในบางช่วงนะคะจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะไปรับชมค่ะ
นักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์หรือชื่อในวงการบันเทิงนิดาพัชรวีรพงศ์เป็นนักแสดงสาววัย 37 ปี เกิดวันที่ 13 กันยายน 2527 แตงโมมีผลงานการแสดงมาแล้วมากกว่า 40 เรื่อง ที่เล่นมาแล้วทั้งบทนางเอก ตัวร้าย ที่ไม่ว่าจะบทบาทไหน เธอคือนักแสดงแถวหน้าของวงการบันเทิงไทย จุดเริ่มต้นของการเข้าวงการบันเทิงของแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์นั้นต้องย้อนกลับไปในช่วงเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 หลังไปเดินซื้อของในห้างสรรพสินค้า แล้วมีแมวมองเห็นแววความสามารถ ก่อนที่แตงโมจะไปทดสอบหน้ากล้อง และได้ถ่ายโฆษณาในเวลาต่อมา โดยมีคุณพ่อคอยไปรับส่ง หลังจากนั้นในปี 2545 แตงโมนิดาได้เข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี 2002 และได้ตำแหน่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 หลังจากนั้นก็ได้เป็นนักแสดงสังกัดวิกหมอชิตมีผลงานสร้างชื่อให้กับตัวเองอย่างบทตัวร้ายในละครเรื่องเบญจาคีตาความรักในปี 2546 ที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักของแฟนละครไปทั้งประเทศ ก่อนจะผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระในปี 2557 เส้นทางชีวิตในวัยเด็ก แตงโมอาศัยอยู่กับพ่อตั้งแต่อายุ 5 ขวบ หลังพ่อแม่หย่าร้างกันในปี 2532 ขณะที่แตงโมมีอายุประมาณ 5 ขวบ โดยเรื่องราวในชีวิตถูกบันทึกโดยคุณพ่อโสพลพัชรวีรพงศ์ในหนังสือเล่าถึงลูกตามประสาพ่อ เป็นหนังสือชีวประวัติของแตงโมที่ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ณบ้านวรรณกรรมทั้งหมด 2 ครั้งในปี 2548 คุณพ่อของเธอเป็นผู้เขียนขึ้นมาเพื่อตอบคำถามว่าเป็นพ่อม่ายหรือพ่อเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกสาวจนโด่งดังเป็นดาราได้อย่างไร เนื้อหาบางส่วนในหนังสือเล่าว่า หลังหย่าร้างกับคุณแม่ของแตงโมแล้วคุณพ่อต้องทำหน้าที่รับส่งแตงโมไปโรงเรียน โดยช่วงแรกมักจะหลงกัน หาไม่เจอจนต้องประกาศเสียงตามสายผ่านไมโครโฟนประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนหาแตงโมก็มี คุณพ่อรับบทเป็นเชฟประจำบ้าน โดยอาหารที่แตงโมชอบ คือแกงจืดซี่โครงหมูผักกาดดอง และตระกูลซี่โครงหมูอื่นๆ นอกจากตระกูลเมนูซี่โครงหมูแล้ว แตงโมยังชอบเจาะตาปลาทูทอดกินพร้อมกันทั้งสองด้านด้วย ในวัยเด็ก แตงโมเคยพลัดตกโต๊ะหิน มีบาดแผลบริเวณท้ายทอยต้องเย็บสดๆ แม้ว่าความเจ็บป่วยนี้จะรักษาให้หายได้ แต่คุณพ่อเล่าว่าอยากเจ็บแทนลูกสาว ชีวิตส่วนตัวของแตงโมผ่านมรสุมมานับครั้งไม่ถ้วน ทั้งเรื่องงานและเรื่องของความรัก กระทั่งเบิร์ดเทคนิค หนุ่มนอกวงการกลายมาเป็นรักครั้งสุดท้ายของดาราสาว โดยทั้งคู่รู้จักกันผ่านทางเพื่อนๆมานานกว่า 10 ปี โดยฝ่ายชายตกหลุมรักแตงโมตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแต่ไม่กล้าจีบ ละครชีวิตขีดเส้นให้ทั้งคู่ต้องพลัดพรากกันอีกครั้ง ในวันที่ดาวได้ลาลับท้องฟ้าจากการตกเรือสปีดโบ๊ทเมื่อกลางดึกของคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ปิดเส้นทางบันเทิงในวัยเพียง 37 ปี หลงเหลือไว้เพียงความทรงจำและผลงานบทบาทการแสดง